ดี๋ยว
ยังจะเล่น
มีความเกลียด
จะติดคำพูดอีปอนกันทั้งทีเอสอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อยใจอะ
ไอ้แคร์จะพาหนูไปไหน
อย่าตาม
นี่คือไม่ใช่เสียงดนตรีแล้วล่ะ
กูหาไม่เจอเหมือนกัน
โดนอะไรบางอย่าง
โอ้
ปัญหาคือ
เจ็บคอไม่เจ็บ
มาช้าไงแล้วนึกว่าหลีสุหมิงกำลังพินอยู่เปล่าเลยจ้ากระโดดตีอยู่จ้า
กำลัง
โดนไล่งาน
ปากิจ
ไม่รู้สังขารตัวเองไง
แถวบ้านเล็กนัว
ปากิจจับได้เห็นมันกระโดด
ก็อุตส่าห์วิ่งมา
ไม่แปลกใจหรอกทำไมมึงโดนตีอ่ะ
ทำไม
ต้องมาเอ๋ยเอ๋ยทั้งวันน่ะ
อ๋อยพินตอนตีอ๋อย
เรา
พินโดนตีหาอะไรกู
พินโดนตีหาอะไรพินไปเปิดเขา
พินไปไล่ตัดกาบสลานอีดอก
มึงเป็น
เสียงนางต้องเซ็กซี่กว่านี้
แล้วพอมันหนีเข้า safe กูก็หวังมันเนาะเอ้ยมันเปิดมึงไม่ใช่เหรอมึงเข้าไปตีไม่นะเปิด
จบกัน
มาไม่
แม่งบอกโดนตีตายแม่งกูก็นึกว่าอริเปิดเนี่ยอะ
อีห่าเปิดลูกหาตก
แม่งสังขารไม่ดูเลย
พี่นึกว่าเห็นแบบว่าหลอดเลือดแดงเยอะแยะนึกว่าหลีสุหมิงกำลังพินอยู่จ้ากำลังจะมาพินสักพักเปล่าเลยยืนตีอยู่ข้างบนจ้า
เรากระโดด
รู้เรื่องเลย
ดอกไม่แก้ตัวขอร้อง
โอ้โหแม่งมันยืนอยู่ในเต็ม safe สปายเราแบบประมาณ7ตัว
เฮ้ยไหนไหนเราอยู่ที่
โอ้ทำไมมัน
นี่แล้วอะ
เยอะขนาดนี้
เราอยู่ที่นี่แล้วอะเราวิ่งออกไปตรงฟางไหม
เฮ้ย
ไปดิ
ตรงฟาง
ไปไงอ่ะ ขอเยอะจริงนะ
มึงก็วิ่งจากเนี่ยตรงเนี้ยไปเยี่ยนจริงหรือมึงจะว้าไปบ้านมาใหม่ก็ได้แล้วมึงจะเร็วกว่า แล้วเร็วกว่าคือไปตั้งพินนะไม่ใช่ไป
ไปเปิดก่อน
จิ้มอี
ปะ
ได้เจได้ปะ
โอ้โหขัดกิ้วกูไหม
มึงเคยเข้าใจคำว่าหวังปะหวังให้มันไปตีใน safe อะ แล้วมันก็ค่อยตะล่อมตะล่อมออกมาพูดคำว่า เราค่อยพูดตะล่อมตะล่อม
รอดยากว่ะอย่างนี้พูดเลย
หัวได้